เซ็นทรัลพัฒนานะคะก็จับมือกับกรุงเทพมหานครรวมถึงหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะคะแล้วก็เครือข่ายค่ะ วันนี้นะคะก็เตรียมที่จะเฉลิมฉลองเทศกาล Pride ประเทศไทยนะคะ ซึ่งก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนายนค่ะ นอกเหนือจากเป็นการจัดงานเพื่อแสดงจุดยืนในเรื่องของความเท่าเทียมแล้วนะคะ การจัดงานในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการกระตุ้นในเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวในไตรมาสที่สองด้วยค่ะ ประกาศความพร้อมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเซ็นทรัลพัฒนาหัวหอกในการผนึกกำลังพันธมิตรทุกภาคส่วน เพื่อร่วมกันผลักดันนะคะในเรื่องของความเท่าเทียม และยกระดับสู่การเป็นเจ้าภาพ World Pride สองพันยี่สิบแปด ชาติแรกในเอเชียค่ะ
เราต้องการที่จะแสดงให้นักท่องเที่ยวนะฮะคนทั้งโลกนะครับรู้ถึงความ เรียกเรียกว่าความเปิดกว้างของคนไทย ในการที่จะให้แสดงออกถึงความคิดนะฮะ เสรีภาพต่างๆ ก็เลยร่วมกับกรุงเทพมหานครเนี่ยจัดงานนี้ขึ้นมานะฮะจะมี Pride Parade เนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเนี่ยเกิดขึ้นนะฮะที่ถนนพระรามหนึ่งนะครับรวมถึงการมีการจัดคอนเสิร์ตที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะรวมถึงศูนย์การค้าของเซ็นทรัลแปดสาขาทั่วประเทศนะฮะในเมืองท่องเที่ยวต่างๆ
จริงๆแล้วนโยบายหลักของเราเลยคืออยากให้กรุงเทพเป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคนนะคือเมืองที่ inclusive เพราะฉะนั้นจริงแล้วผมว่าเรื่องงานบางกอกไพรด์เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งว่าเราก็โอบกอดเพื่อนๆเราทุกคนที่มีความแตกต่างนะอาจจะเป็นเรื่องทางเพศหรือว่านอกนอกจากนี้แล้วคงไม่ได้จำกัดแค่เรื่องนี้เรื่องความคิดเรื่องความพิการต่างๆเพราะฉะนั้นกรุงเทพมันต้องดูแลทุกคนให้เท่าเทียมกันเพราะว่าหัวใจของงานนี้เนี่ยกทมมองเนี่ยมันคือการยอมรับความแตกต่างของคนที่อยู่ในเมืองเมืองนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเปิดใจยอมรับเข้าใจคนอื่นแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะอยู่กันอย่างมีความสุขมากขึ้น
โดยการจัดงานในปีนี้นะคะก็ชู สาม แนวคิดสำคัญค่ะ เพื่อที่จะยกระดับงาน Pride ประเทศไทย ให้เป็น Destination ระดับโลก ชูไทยเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คแห่งการเฉลิมฉลองที่เทศกาลทั่วโลกเนี่ยจะต้องมาเยือนค่ะ จับเทรนด์ Rainbow Economy เศรษฐกิจสีรุ้งมาแรงกำลังซื้อสูง และก็สร้างปรากฏการณ์ Pride ทั่วประเทศตลอดเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ใกล้จะถึงนี้นะคะ ซึ่งก็จะทำให้ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเนี่ยเป็นผู้นำเทรนด์ของทุกๆจังหวัดค่ะ
Pride Month ชาว แอล จี บี ที คิว ของเราอะค่ะมีความสามารถแล้วก็ รวมให้เห็นว่าพลังของ แอล จี บี ที คิว เป็นยังไงค่ะแล้วก็ผลักดันในเรื่องของกฎหมายด้วยสมรสเท่าเทียมหรือว่าจะเป็นเปลี่ยนคำนำหน้าต่างๆอย่างที่บอกไปว่าเราไม่ได้ขออะไรมากกว่าคนอื่นเลยเราขอแค่ความเท่าเทียมทุกคนในสังคมค่ะ ก็สำหรับเดือนหน้านะคะเป็นเดือนแห่งความเท่าเทียมความหลากหลายนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเนี่ยมาเฉลิมฉลองนะคะความเท่าเทียมกับงาน Pride นะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สี่ค่ะ